ข้อต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและอ่านประโยคแล้วนับคำภาพและเติมเลขในช่องว่างนะคะอ่ะมาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกข้อนี้นะคะ พี่ปลา เขาบอกว่าปลาสามตัว กับปลาอีกหนึ่งตัว รวมมีปลากี่ตัวอ่ะเด็กๆเห็นสัญลักษณ์ข้างๆนี้ไหมคะอ่าอันนี้สัญลักษณ์คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอ่ามันคือสัญลักษณ์บวกนะคะ ตัวบวกหมายถึงรวมกันหรือเพิ่มขึ้นนะคะ บวกคือรวมกันหรือเพิ่มขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมานับปลารวมกันนะคะ ว่าจะมีกี่ตัวไหนเด็กๆลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่และเท่าไหร่เอ่ย ปิ้งปองอ่ามีสี่นั่นเองถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลยอ่ะมาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายอ่าว่าจะมีแมวกี่ตัวนะคะ บอกว่าแม่แมวหนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัว รวมมีแมวกี่ตัวอ่าเด็กๆเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์บวกหมายถึงรวมกันหรือเพิ่มขึ้นนะคะอ่าสัญลักษณ์บวกคือรวมกันหรือเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะนับรวมแม่แมวกับลูกแมวกันเลยสิว่าจะมีกี่ตัวเอ่ยอ่าลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าได้เท่าไหร่คะ ปิ๊งปองอ่าห้าตัวเด็กๆตามทันกันไหมเอ่ย
ต่อมานะคะเด็กๆมาดูหน้านี้กันค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพต้นไม้ข้างล่างไหมคะ อ่า รูปภาพต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมผสานเสียงที่มีสระสั้นกันนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เพ เพ พิ พิ พิน พิน อ่า เด็กๆเห็นมีรอยเส้นประไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ Pin P P Pin นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆมาดูทักษะหน้านี้นะคะ เสียงของฉันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะคะเด็กๆว่าคำศัพท์ขึ้นต้นด้วยตัวไหนก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพแรกกันเลยค่ะ รูปภาพแรก รูปภาพอะไรคะ Window Window มีตัว W ตัว M ตัว U ตัวไหนคะเด็กๆ W W ปิ้ง อ่า ถูกต้องไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพต่อมากันนะคะ รูปภาพต่อมาค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Well Well มีตัว R ตัว E ตัว W ตัวไหนคะเด็กๆ W W ปิ้ง อ่า ของเด็กๆถูกกันไหมเอ่ย ต่อมาค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Camel Camel มีตัว D ตัว C ตัว S K K ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง อ่า ของเด็กๆถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ตัว C นั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูรูปภาพต่อมาค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Harp Harp มีตัว H ตัว L ตัว J ตัวไหนคะเด็กๆ H H ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง อ่า ของเด็กๆถูกกันหรือเปล่าคะ ต่อมาค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพนี้กันค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย X X มีตัว E ตัว O ตัว A เสียง แอะ แอะ ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ปิ้ง ตัว A นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูรูปภาพต่อมาค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Clock Clock มีตัว C ตัว Y ตัว S เสียง เค เค ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว C นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ